สวัสดีค่ะ บันทึกการเดินทางของออยในวันนี้ จะบินลัดฟ้าพาทุกคนไปเที่ยวยังประเทศประเทศหนึ่งที่สวยงามและมีเสน่ห์ จากผลสำรวจนะคะ บอกว่าประเทศนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในแต่ละปีเนี่ยเยอะมากๆเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย นั่นคือประเทศสเปนค่ะ โดยการเดินทางของเราในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้บินจากสนามบินเมืองโบโลญญาจากอิตาลีนะคะ ไปยังเมืองวาเลนเซียค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เราก็ถึงวาเลนเซียประเทศสเปนค่ะ จากสนามบินเราใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อเดินทางไปยังตัวเมืองนะคะ ซึ่งสะดวกสบายและประหยัดมากๆค่ะ การเดินทางนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเราก็ถึงตัวเมืองเรียบร้อยค่ะ เช็คอินเอากระเป๋าเก็บเรียบร้อยนะคะ เป็นเวลาประมาณบ่ายสอง สายนิดหน่อยเลยหาอะไรง่ายๆทานค่ะ เป็นแซนด์วิชเนื้อย่างนะ เนื้อย่างก็นิ่มดีค่ะ ขนมปังก็กรอบ เพราะว่าคืนนี้เราเล็งไว้แล้วนะว่าเราจะชิมอาหารที่ขึ้นชื่อของสเปนนั่นคือปาเอย่าหรือว่าข้าวผัดสเปนค่ะ จากแซนด์วิชนะคะ เราก็ไปหาอะไรตบท้ายนะคะ ด้วยของหวานนั่นคือไอศครีมค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ อิ่มแล้วมีแรงเดินค่ะ หลังจากนี้เราไปเดินสำรวจเมืองวาเลนเซียด้วยกันค่ะ